สวัสดีเพื่อนนักลงทุนนะครับ จากม้าเฉียวดูหุ้น The Future ตลาดก็น่ากังวลนะครับช่วงนี้ เอายังไงดีถ้าสัปดาห์หน้ากังวลว่าจะเปิดมาแล้วลงแรงนะครับ ก็เลยแนะนำตัวแอป Option Starter อาจจะเคยได้ยินคำว่าซื้อประกันตลาดลงนะครับ ใครที่เป็นแฟนเพจหรือติดตามทาง ที เอฟ เอ็กซ์ Station หรือนักวิเคราะห์ทางด้านอนุพันธ์อาจจะได้ยินว่าช่วงนี้เขาแนะนำว่าถ้าหลุด ถ้ามองตลาดว่ามีโอกาสหลุด หนึ่งพันห้าร้อย หรือตัวเซ็ตห้าสิบว่าถ้ามีโอกาสหลุด เก้าร้อย จุด อาจจะพิจารณาซื้อประกันทางลงไว้ ประกันทางลงในที่นี้ก็คือตัว เซ็ต ห้าสิบ Option ตัว เซ็ต ห้าสิบ Option นะครับ มันต่างจากตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ยังไง เซ็ต ห้าสิบ Future มันคือการซื้อสัญญา สัญญามีภาระผูกพัน จำเพลงพี่เบิร์ดได้ไหม สัญญาต้องเป็นสัญญา แปลว่า ถ้าคุณทำสัญญาแล้วคุณบิดพลิ้วไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเสียประโยชน์หรือได้ประโยชน์ แต่ option คือการซื้อสิทธิ์ สิทธิ์ แปลว่า เราจะอ้างสิทธิ์หรือใช้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อเราได้ประโยชน์ในสิทธิ์นั้นๆ หากไม่ได้ประโยชน์ เรามีทางเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ นี่คือความต่างของสัญญากับสิทธิ์นะ สัญญาคือ future สิทธิ์คือ option นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ ช่วงตลาดขึ้นไป peak แถว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นี่ยกตัวอย่างจากพอร์ตผมเองอะนะ ผมก็เห็นสัญญาณอ่อนกำลังทางขึ้น แต่ช่วงนั้นก็บรรยากาศร้อนแรง ใครๆก็ให้เป้าไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หรือแม้กระทั่ง สองพัน จุด ผมก็กลัวว่าถ้าผมซื้อประกันทางลงด้วยการ short future ผมอาจจะถูกลากขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหม ทีนี้ทางเลือกอีกทางก็คือซื้อประกันทางลงด้วย option มันก็เหมือนตัว put ดี ดับเบิลยู อะครับ structure มันคล้ายๆกัน แต่ว่า ดี ดับเบิลยู เนี่ย คุณเทรดกับโบรกนะ มันก็มีการปรับค่าต่างๆ ส่วน option มันเป็นไปตามสภาวะตลาดจริง ค่าต่างๆที่ว่าคืออะไรบ้าง ก็มาดูค่าทางทฤษฎีต่างๆนะครับ มี effective gearing เห็นไหม เหมือน ดี ดับเบิลยู เลย มี Delta ในที่นี้ไม่ใช่ไวรัสนะครับ มี lambda ชื่อเหมือนไวรัสทั้งนั้นเลยถูกไหม แต่ค่าพวกนี้คือค่าทางทฤษฎีที่จะบอกคุณว่าเวลา สินค้าอ้างอิงขยับ สินค้าอ้างอิงในที่นี้ก็คือ เซ็ต ห้าสิบ ขยับ ตัว Long Put Option Strike Price ที่ เก้าเจ็ดห้า จะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ขอสวิตช์จาก แอป Option Starter ไปที่ Streaming นะครับ มันสวิตช์กันได้นะแอปสองตัวเนี้ย อ่ะนะครับ ผมซื้อไว้สาม strike price เพราะตอนนั้น เซ็ต ห้าสิบ มันขึ้นไปแถว เก้า เก้าเก้าศูนย์ กว่าๆถูกไหม เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าห้า เวลาเราซื้อเราก็ดูจาก ตำแหน่งของ เซ็ต ห้าสิบ นะตอนนั้นนะครับ บวกลบไปหนึ่ง strike price อันนี้เป็นหลักที่ผมใช้นะ ทีนี้มาดูตัว เก้าเจ็ดห้า ก่อน ผมมีอยู่ในภาพเนี่ย หกสิบสาม สัญญา ต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ต้นทุนคือค่าพรีเมียม ก็เหมือนการซื้อประกัน ฝั่งรองคือฝั่งซื้อประกันนะครับ ต้องจ่าย ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ต่อหนึ่งสัญญา เป็นเงินทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คูณด้วย สองร้อย มันคูณ สองร้อย เหมือนฟิวเจอร์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คูณ สองร้อย ต่อหนึ่งสัญญาที่คุณต้องจ่าย จ่ายแล้วจ่ายครบจบเลยนะ มันคนละอันกับการวางหลักประกันของฟิวเจอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจ่ายครบจบไปแล้วไม่มีใครมาเรียกเติมเงินหรือ force ปิดคุณได้ ทีนี้ถ้าตลาดไม่ลงล่ะ ตลาดไม่ลงคุณก็มีทางเลือกอีกทางก็คือ ปิดตัดขาดทุน เช่น ผมซื้อไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ถ้ามันลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ผมอาจจะยอมขาดทุน ตัดออกมา หรือ ผม อาจจะอ่านภาพใหญ่แล้วผมมองว่ามันอยู่ในช่วงการแกว่งไซด์เวย์ นะ ผมยอมถือไปเรื่อยๆ ค่อยไปตัดสินใจในช่วงเดือนท้ายในเดือนกันยา ซีรีส์นี้มันคือซีรีส์อยู่ Settlement Date มันอยู่เดือนกันยา วันรองสุดท้ายของวันสุดท้ายของวันทำการในเดือนกันยา ผมอาจจะถือไป แล้วถ้าไม่เป็นไปตามแผนการผมอาจจะปล่อยให้เหลือศูนย์ ก็เหมือนคุณซื้อประกันโควิด แล้วคุณไม่ได้ป่วย ก็ไม่ได้ใช้ มันก็เหลือศูนย์ หลักการเดียวกันครับ ตัว เก้าห้าศูนย์ ก็เหมือนกัน มันต่างกับ เก้าเจ็ดห้า ตรงที่มันอ้างอิง Strike Price ต่างกัน นะครับ Strike Price ก็คือเทียบ ตัว เซ็ต ห้าสิบ ทีนี้การที่เปิด long Put Option แปลว่าคุณอ่านตลาดว่ามีแนวโน้มลง จากช่วงดัชนี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ น่ะ ช่วงนั้นนะผม มองว่ามันไม่ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หรอก ผมก็เลยซื้อประกันลงไว้ นะครับ แล้วผมก็มองว่ามันลงมาได้ถึงแถวเนี้ย เก้าร้อย จุด แล้วก็อาจแล้วก็มีแนวโน้มจะลงต่อ อ่า นั่นคือแผนการที่มองไว้ อาจจะลงยาวไปถึงเดือนกันยา ผมก็ซื้อเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตลาดลง ผมจะได้รับเงินชดเชยจากการซื้อประกันทางลงด้วย เซ็ต ห้าสิบ Option คุณก็เลยเห็นผมไม่ค่อยกังวลโพสต์ ตลกเฮฮาไปตามเรื่อง คือผมไม่ได้มาเทรดเข้าๆออกๆรายวันไง หลายคนผมเห็นมือใหม่ที่เข้ามาในตลาด พอตลาดเขียวเด้งนิดนึง เขาก็บอกว่าตลาดขึ้น พอขึ้นห่อลองมาปั๊บวันรุ่งขึ้นตกลงมาตามแนวโน้มหลัก เขาก็งงว่า เฮ้ยทำไม ใครๆก็ว่าตลาดขึ้น แล้วอยู่ๆมันลง ทีนี้ ยิ่งกว่านั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจเขามีคน มาโพสต์ที่เพจผมว่า แดงก็อ่านลง เขียวก็อ่านลง อะไรของมัน ผมก็ยิ้มยิ้ม ก็วันหนึ่งเขาจะเข้าใจ หรือวันหนึ่งตลาดจะบอกเขาเองว่า ทำไมแดงก็อ่านลง เขียวก็อ่านลง เพราะมันเป็นลงมาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนา ตามสัญญาณ ที ดี Sell Set Up ซึ่งได้อธิบายไปแล้ว ถูกไหมครับ มันเป็นลงมาตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาแล้ว แล้วแนวโน้มมันไม่เคยเปลี่ยน เมื่อแนวโน้มมันไม่ได้เปลี่ยน คุณจะไปอ่านขึ้นทำอะไร ไปเข้าเข้าออกออกเทรดไปสิบปีก็ไม่เห็นเงินล้านหรอก นี่นั่งมาเฉยๆ ผมนั่ง ตั้งแต่ผมเปิดสถานะ ผมก็นั่งมาเฉยๆ แล้วผมก็รันมาเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็อยู่ที่เกือบ เกือบ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหม ในช่วงระยะเวลาแค่ ไม่กี่ ไม่กี่เดือน ก็เปิดมาจากกลางเดือนมิถุนา ผ่านกรกฎานี้ต้นสิงหาเอง ตอนนี้ขึ้นมา เกือบ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และถ้าตลาดยังลงต่อเนื่อง มันก็จะได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดู ลองศึกษาดู แต่จะเทรดสินค้าอะไรต้องเข้าใจมันก่อน จะใช้เครื่องมืออะไรต้องเข้าใจแนวคิดและที่มาที่ไปว่ามันคำนวณยังไงก่อน อย่างคุณจะใช้ ที ดี Sequential คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ดูแค่เก้ากับสิบสาม มันมีหลักการยังไง มีแนวคิดยังไง ทำไมเก้ากับสิบสามบริเวณนี้มันถึงเป็นกลับตัว ทำไมเก้ากับสิบสามบริเวณนี้มันเป็นแค่พักตัว ก็ต้อง ศึกษามัน ลองใช้มัน แล้วก็เรียนรู้จากมัน เรียนรู้จากตลาดแล้วก็เครื่องมือนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน นะ รายย่อยมือใหม่เข้าตลาดมาเยอะมาก แล้วก็ถูกชักชวนไปเล่นหุ้น แบบหุ้นซิ่งเหมือนตัว เซเว่นอัพ แล้วก็อีกหลายๆตัว แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงขึ้นมันถึงลง ก็ไปวิ่งไล่ตาม ซึ่งส่วนใหญ่ก็เตือนไม่ค่อยได้ด้วย แต่ผมก็พยายาม ชี้แนะแนวทางเตือนผ่านทางหน้าเพจ แล้วก็ทำให้ดู นะครับ คือถ้าจะให้ดูพอร์ตมันก็ควรจะกางแบบนี้ถูกไหม ไม่ต้องไปปิดนั่นโน้นนี่หรอก ถูกไหม คุณจะโชว์ทั้งทีคุณก็เปิดให้มันหมด แล้วก็ยอมรับสร้างค่านิยมใหม่ในตลาดว่ามันผิดพลาดกันได้ ไม่งั้นทุกคนก็ จะโผล่มาตอนตลาดปิด มันไม่มีประโยชน์ มาอธิบายอะไรหลังตลาดปิด ซื้อก็ซื้อไม่ได้แล้ว ขายก็ขายไม่ได้แล้ว มันขึ้นหรือลงไปแล้ว ก็เหมือนสถานการณ์ โรคระบาดของ เราตอนเนี้ย เราปล่อยทุกอย่างให้มันเกินเลยไปแล้วค่อยมาแก้หรือเปล่า คำอ้างที่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนจากตอนนั้น เลยไม่ได้คาดคิดเตรียมพร้อมเอาไว้ มันไม่สามารถเอามาใช้เป็นเหตุเป็นผล ในการแก้ตัวได้ ในกิจการงานบางอย่าง มัน มีภาระผูกพันกับคนจำนวนมาก สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคน คำแก้ตัวว่า บรรยากาศเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน ถ้าเสียหายเฉพาะตัวคุณคนเดียว อย่างเช่นตลาดหุ้น คุณก็รับความเสียหายคนเดียว อันนั้นโอเค คุณ คุณ คุณบอกว่าใครๆก็ผิด ถูกต้อง บรรยากาศมันเปลี่ยน ถูกต้อง เราเสียหายคนเดียวได้ แต่ ในฐานะที่คุณเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนจำนวนมาก คุณไม่สามารถใช้คำนั้นได้ ขอบคุณครับ